สวัสดีครับน้องสาวคนสวย
สวัสดีค่ะ
จะให้ผมเล่นท่าอะไรครับ
อยากเล่นท่าอะไรคะ
ขอเป็นถีบสามได้ไหมครับ
ถีบสองได้ไหมคะ
ไม่ได้จริงๆเหรอครับ
ไม่ค่ะถีบสองได้ไหม
โอเคครับ เริ่มจากตรงไหนครับ
จากพ่อเมืองค่ะ
ได้เลยครับ
เริ่มไกลไปไหมคะ
ข้างหลังมันคูขาครับ เขาลืมลาดยางครับ
เหยียบไปอีกนิดนึงดีกว่าไหมคะ
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ถีบที่หนึ่งครับ จะทอยแล้วนะครับ
กระเด็นไปโดน